อ่าสวัสดีครับหมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Sword of Justice นะครับวันนี้ขออนุญาตมาสรุป dungeon ใหม่นะครับแล้วก็เป็นในส่วนกิจกรรมต่างๆแล้วก็เป็นในส่วนแฟชั่นนะครับโอ้โหวันนี้มีอะไรมาใหม่เพียบเลยนะครับอ่าอันดับแรกเรามาดูที่แฟชั่นนะครับองค์หญิงปีเซียนะครับโอ้โหเอาจริงชุดผู้หญิงดูดีมากเลยโอ้โหสุดยอดเลยครับ ซึ่งเราสามารถใช้ตั๋วได้นะครับลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นี่หมีมีอยู่เห็นไหมซื้อแค่ห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นเอง อ่าเดี๋ยวเราลองกดใช้ตั๋วสามร้อยยังไงก็ไม่คุ้มเท่าลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีอะ เนี่ยเห็นไหมเขาจะมีบอกครับ เอาแล้วแต่เพื่อนๆนะถ้าเกิดเก็บตั๋วไว้ก็ควรเอามาใช้นะเพราะชุดค่อนข้างดูดีมากครับทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะผู้ชายก็จะออกแบบเป็น เอ่อใส่ชุดเท่ๆครับเห็นไหมมีโชว์พุงนิดนึงด้วยนะครับค่อนข้างเท่นะครับก็สามารถจัดได้เลยครับ อ่ะอันนี้เป็นส่วนแฟชั่นนะมาดูในส่วนกิจกรรมต่างๆนะครับนอกจากชุดแฟชั่นมาใหม่แล้วอันนี้คนถามคำถามยอดฮิตเลยใช่ป่ะชุดนางเงือกมาตอนไหนอีกหกวันนะครับอันนี้ spoil เลยแล้วมีชุดตำรวจด้วย อ่าชุดนางเงือกสวยมากครับราคาเท่าไหร่วะ สองพันแปดร้อยหรือ สามพันสองร้อย อะหมีไม่แน่ใจราคาอยู่ประมาณนี้แหละ ลืมอ่านโพยแต่อย่างนั้นแหละใช่ครับอ่าแล้วก็เป็นในส่วนมีกิจกรรมอะไรบ้างนี่เสี่ยง เอ่อโชคดีนะครับนี่กดตรงนี้เลยเสียมกิจกรรมเติมเงินทั้งหลายนะครับแล้วก็อันนี้บัตรไพ่คนอันนี้ขออนุญาตพูดถึงกิจกรรมเก่าเผื่อใครไม่เล่นนะโหอันนี้โคตรมันเลย เจงอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเจงเกิลอะไรพวกเนี้ยนะพวกเซียนพนันลองเล่นได้หมีว่าสนุกดีนะ อ่าแล้วก็เป็นในส่วน quest มาใหม่ดาวเต็มฟ้าในกระจกนะครับเพื่อนๆสามารถมาเล่นเก็บภารกิจได้เลยไปกดคำว่าไปที่กระสาบเอ่อทะเลสาบกระจกแล้วเป็นแบบใหม่ อ่ากิจกรรมสะสมการ์ดนะครับสามารถกดเข้าร่วมเล่นได้เลยครับ มีของรางวัลอะไรมาใหม่บ้างนี่เลยร่วมเชิมฉลองด้วยกันนะครับนัดพบกันในวันคืนแสดงหญิง ชายหญิงนะครับร่วมดอกไม้ไฟแห่งยุคทองนะกดเพราะว่าไปทันทีก็จะเล่นกิจกรรมเลยนะครับ อ่าองค์อาจณใต้ฟ้าราชวงศ์ซ่งนะครับนี่กดคำว่าไปภารกิจเลยครับก็มันก็จะมีให้เราเล่นเกมได้ของรางวัลมากมายครับเนี่ยจะเป็นพวกวิชาทองเผื่อใครยังไม่ครบนะครับ ของขวัญปรารถนาอันนี้เป็นการสุ่มครับมีโอกาสโชคดีได้เจ้าหินสวรรค์เลยนะแต่ว่าน่าจะ <laughs> ขอให้คนโชคดีแล้วกันอ่ะยังยังหนีไม่ได้อยู่แล้วครับไม่ต้องกดหรอกดูก็รู้ <laughs> โอ้มันอยู่ตรงนั้นใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูหมีนะเดี๋ยวกลับไปกดที่เดิมเดี๋ยวกลับไปกดที่เดิมชะแวบโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ ดีนะมันไม่กลับไปอยู่ที่เดิมนี่ฮาเลย งวดนี้เสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วครับครับผมเข้าใจดวงผมดีครับอ่าแล้วก็เช็คชื่อคริสต์มาสตรงนี้นะครับก็จะมีชุดแจกด้วยเป็นชุดสีขาวเอ่อต้อนรับธีมคริสต์มาสนะครับประมาณนี้ อ่ะก็ใครที่รอชุดนางเงือกก็รอเนี่ยครับอีกหกวันแต่ว่าอย่าลืมเก็บแฟชั่นตรงนี้ด้วยนะครับเพราะว่าค่อนข้างสวยงามมากนะในความรู้สึกของหมีนี่สวยโคตรเลย เหมือนชุดแบบ เจ้าหญิงอ่ะเออองค์ชีองค์หญิงปีเซียนะครับโอ้ขาขาวจั๊วเลย สุดยอดนะครับประมาณนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนดันแล้วกันนะครับว่าดันใหม่นี่เอ่อยากหรือเปล่าแล้วก็มันไม่ได้ตันแค่หกนะมันมีถึงระดับสิบห้านะครับแต่วันแต่ว่าแต่ตอนนี้อัปเดตจะมีแค่หกแล้วก็ เซตบอทยังไง เอาบอทยังไง ผ่านแน่นอน หก ระดับชั้น แต่ว่า สิบห้า บอสจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวหมีจะขึ้นให้ดูแล้วกันนะครับ dungeon แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ dungeon บอทเอาอยู่ไหมอันนี้หมีไปลงแล้วก็เอาอยู่แน่นอนนะครับ ไม่ยากอะไรแต่อย่างใดก็คือมันยังมันยังไม่ยากในช่วงนี้ครับ ตอนนี้มันจะมีตันอยู่ที่ระดับคือ หก นะครับผม เดี๋ยวก็สามารถกดชั้นได้มาตันระดับ หก แต่ว่าที่เซฟนอกที่หมีได้หมีจำได้มันไปถึง สิบห้า เลยนะ แล้วชั้น สิบห้า โหดมากครับ อันนี้อันนี้บอกได้เลยว่าบอทเอาอยู่ถึงชั้นไหนใช่ป่ะ คิดว่าได้ถึง สิบสาม บวก แต่จริงๆ เก้า ขึ้นไปคือยากนะ ถ้าเกิด เอ่อ เพราะฉะนั้นแล้วหมีแนะนำว่าตั้งแต่ประมาณ สิบ ขึ้นไปหาปาร์ตี้ดีกว่า แล้วก็ชั้น สิบห้า โหดมากครับ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวขออนุญาตเอา buff ของชั้น สิบห้า ให้ดูเห็นไหมบอสจะบวกเลือดเลยครับ แล้วก็มีบวกการโจมตีที่แรงมาก ก็คือเอาแบบชั้นตั้งแต่ประมาณ สิบห้า ขึ้นไปเนี่ย แค่กีกี้อ่ะสะกิดเรานิดนึงก็คือเกือบตายแล้วครับ เพราะนั้นก็คือยากนะครับ แต่ว่าในช่วงตอนนี้เปิดแค่ หก ชั้น ตอนนี้ยังไม่ยากก็สามารถลงกับบอทได้เลย ก็จบเรียบร้อยนะครับ คือดันเนี่ยมันจะสุ่มครับ ของที่เราเคยลงดันปกติเนี่ยแหละครับ เนี่ยจากชั้นเนี้ย อันเนี้ยเหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ยในเนี้ยเนี่ยมันก็จะสุ่มครับ แต่ว่ามันจะเป็นระดับความยากขึ้นแค่นั้นเอง อันนี้หมีผ่านไปสี่ชั้นก็ยากกว่าเดิมนิดนึง ในตอนนี้นะ หก ชั้นนะครับ วิธีการลงกับบอทกดคำว่าเดี่ยวคู่เลยครับ แล้วก็กดคำว่าเริ่มท้าทายลุยได้เลย ถ้าคนไม่มีเพื่อนก็จัดไปได้เลยครับ อันนี้ควันหมาป่าแห่งเยี่ยมเหมือน อ่า หมีไม่ต้องไปเล่นให้ดูเนาะ เพราะว่ามันก็เหมือนดันปกติทั่วไปแค่มันยากขึ้นครับ อ่าเดี๋ยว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 หมีเข้าไปแป๊บหนึ่งแล้วกัน อ่ะ แล้วก็บอกวิธีสำหรับแบบคนไม่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ อันนี้คือการลงกับบอทครับ อย่างที่หมีบอกเลยกดลงอย่างนี้เลย เสร็จแล้วให้เลือกอาชีพ ถ้ามันไม่ผ่านจริง อ่ะ เอาเซตอาชีพตามหมีเลย โอ้อันนี้ อันนี้ด่านเยี่ยนเหมือนสบายแป๊บเดียวก็ผ่าน อันนี้ไม่ต้องเล่นให้ดูนะ เพราะว่าหมีไปลองเล่นแล้วมันก็เหมือนเดิมอ่ะ เออ แค่ว่ามันพูดจริงๆคือน่าจะในในช่วงหกชั้นแรกลงกับบอทได้เลยครับสบาย
有什么我能帮上忙的，你尽管说。
แป๊บนึงนะหมีปรับก่อน
是自家兄弟，干了这杆炮打灯，
หมีไม่ได้ พี บี อี โอเค
坐气老人打回老家去。
好，
红杆一挡。
เล่นเหมือนเดิมเลยครับ เพียงแต่ว่ามอนเมิร์นอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีบอสมันจะมี buff ที่เก่งกว่าเดิม ส่วนมอนก็ถึกกว่าเดิม ตีเราแรงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ตีเลยครับ
闭路九天。
เนี่ยมันจะมี buff เอ โอ อี มาเนี่ยเห็นไหมที่ยิงเราโหทียิงทีหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ไม่เป็นไรนะ ในในช่วงชั้นแรกๆเนี่ย ตายไปมันเกิดได้เรื่อยๆนะครับ แต่หมีไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ชั้นสิบขึ้นไปอ่ะ มันจะมีจำกัดจำนวนเกิดหรือเปล่านะ อันนี้หมีจำไม่ได้แล้ว แต่ว่ามันยากกว่าเดิมเยอะ ชั้นสิบห้านี่คือโอ้โห กีกี้สกิดเราทีเดียวคือตายเลยครับ หรือไม่ก็เกือบตาย เนี่ยเนี่ยเพื่อนๆลองดูแค่ความยากประมาณ เนี่ยระดับห้าเห็นป่ะเนี่ยมันก็ตีเราแรงแล้วนะ เพื่อนเพื่อนเราไปไหนกันหมดวะ <laughs> เดี๋ยวไปก่อนแล้วนี่ไปอยู่หลังเพื่อนครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชาย เนี่ยนะแค่นี้อันนี้อันนี้ระเบิดแรงมากอย่าไปอยู่ใกล้เพื่อนครับโอ้โหโดนทีครึ่งหลอดถ้าอยู่ซ้อนกันสองคนก็คือตายอ่าเดี๋ยวขอขออนุญาตบอกถ้าเกิดคนไม่ผ่านจริงให้กดที่อาชีพเอาชิวครับ เอาพระมาสองเลยแล้วก็ เอาหมัดครับ
将军大
ต้องมีหมัดสักคนหนึ่งครับแล้วก็ที่เหลือเป็นกระบี่อันนี้คือคำแนะนำของหมีนะ เพราะว่ากระบี่มันแทงได้แล้ว damage แรงที่สุดครับแค่นี้จบแล้วส่วนนี้ก็คือยิงทหารเหลียวเนี่ยเพื่อนๆก็ยิงไปเลยครับให้ครบพันตัวเนี่ยช่วยเขายิง แต่คือจะบอกบอกว่ากิกี้เอ่อ เอ็น พี ซี มันฉลาดอยู่แล้วนะเดี๋ยวมันก็ยิงของมันเองอยู่แล้วครับ ผมหมีไม่มีให้หมียิงเลยแล้วเนี่ย
不好，他上压阵，
เราไปตีพวก
咱们必须
คอมดีกว่าครับอ่ะเกิดแล้ว อ้าวโดนอะไรตุยตายวะเนี่ยใครยิงหมีตายวะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราไปยิงพวก เอ็น พี ซี ดีกว่าครับพวกคอมอ่ะ
一度九天。
เดี๋ยวให้คอมมันยิงไปก็ได้แล้วมันยิงไปตั้งหกร้อยสิบแปดตัวแล้วเนี่ยโอ้โหถึกเนี่ยเนี่ยเอาจริงนะแค่ชั้นห้าก็เห็นแล้วเนี่ยแม่งตีหมีครึ่งหลอดเลยดูดิเพื่อนๆคือเรายืนแรกไม่ได้เลยครับต้องไปอยู่หลบหลบหลังบอทอะ
你，你。
โอเคครับเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวรอให้มันยิงอีก ฮึบอ่ะชุบชุบ อีกสองอีกร้อยเจ็ดสิบตัวแค่นี้ครับ นี่ชั้นห้าแล้วเนี่ยตอนนี้มันตันแค่หกชั้นนะเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับเล่นสบาย ยังไงก็ลงกับบอททันหมีว่าชั้นสิบบวกก็บอทผ่านแต่คืออาจจะต้องแบบใช้อาชีพตามที่หมีบอกเนี่ยต้องรัดกุมหน่อยแล้วก็เราต้องหลบหลบอยู่หลังบอทอย่างเดียวให้บอทมันเปิดเพราะบอทมันยังไงมันมันไม่มีทางตายอยู่แล้วครับตายมันก็เกิดเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็สบายอยู่แล้ว ถ้าเราเล่นพวก damage แล้วนะเออ เก้าร้อยยี่สิบเอ็ดแล้วโอ้โหมันเข้าไปจ่อตูดขนาดนั้นไม่ตายก็แย่แล้วเฮ้ยหลบโอ้โหหายไปหกสิบเปอร์เซ็นต์ระเบิด ชั้นสิบอาจจะโดนทีเดียวตายเลยก็ได้เนี่ยอาจจะต้องทำเลือดนิดนึงแล้วเนี่ยหมีดูแล้ว อ่ะโอเคครับเรียบร้อย บอสน่าจะมาแล้วแหละพี่อะไรนะ อีกห้าอ่ะเรียบร้อยครับ
这都攻不下来，
เสี่ยวเยี่ยนเฉา
废物！
พวกไรประโยชน์เหรอครับจัดไปเลยครับอ่ะเรากดบอทเปิดเลยครับ
万人，听说你们击败过
ดูดิโอ้โหบอสตกทีหกสิบเปอร์เซ็นต์ครับเอาเรื่อง
谁输谁赢？
ไม่ต้องบอสสิบห้าหรอกถ้าเกิดบอสสิบห้าหมีว่าน่าจะโดนทีเดียวตายดูทรงแล้ว
懂了呢。
โอ้โหไอ้นี่โดนทีหายเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเห็นไหมเราเลยต้องมีพระสองเห็นไหมถ้าเรามีพระสองมันก็เต็มตลอด
心放大宋国土，先来英雄一雄。
สบายสบายครับบอกเลย
我们立场不同吧？
ก็คือสรุปเล่นกับบอทยังไงก็เล่นได้ครับแต่ว่าชั้นสิบห้าแนะนำเล่นกับคนดีกว่าชั้นสิบห้าก็โหดกว่านี้เท่านึงอ่ะอืมก็โดนทีเดียวตายอะไรอย่างเงี้ยครับ
一度九天。
เดี๋ยวเอาไว้เดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวหมีลองเล่นให้ดูนะ ไม่แน่ใจบอทผ่านหรือเปล่า ลองดู เนี่ย ถ้าเกิดเราเอากระบี่สองเห็นป่ะ มันจะ เอ่อ บอสก็จะตีแต่กระบี่กับหมัดครับ แล้วทำอะไรเราไม่ได้เลยนะ damage เราก็ยิงสบายอยู่ข้างหลัง ยังไงก็ผ่านครับ เอามันเห็นแล้ว เอาตาม อยากให้บอสตีเราได้ก็พอครับ โดนทีหาย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะ
有本事，
ถ้าบอสระดับ สิบห้า
我再马上较量一番。
ก็คงไม่ต้องพูดถึงครับ น่าจะแตกเลย
他已是强弩之末，
ไปครับบินตามมันไปได้เลยครับ
我们追。
ปีกกลถลา วู้ อันนี้ก็เล่นเหมือนเดิมครับ ด่านเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่ามันจะมี buff ให้บอสกับกีกี้พวกนี้มันจะเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ หลักๆก็จะมีอยู่แค่นี้ นี่แน่ คือตอนแรกหมีหมีไปเล่นระดับหนึ่งอ่ะ หมีเดินไปซ่าได้นะ แต่พอระดับห้าหกขึ้นไปรู้สึกแม่งตีแรงแล้ว ต้องถอยๆหน่อยครับ โอ้โอ้ย อันนี้ไม่ได้ครับ อ้าย โอ้โห ขนาดโดนจุดเดียวยังจะหายเจ็ดสิบ ถ้าเกิดเราไปยืนซ้อนกับเพื่อนก็คือตายเลยครับ อย่างเงี้ย อาชีพเลือดน้อยน่าจะเป็นอย่างนั้นครับ พวกหมัดไม่น่าจะอะไรมาก ถอยครับถอย อย่าให้มันเข้าตัวเราได้แค่นี้ครับ เห็นนะ เนี่ย อย่างที่หมีบอกมา ถ้าเรามีหมัดกับกระบี่มันไงมันก็ไม่เข้าถึงตัวเราครับ เพราะว่ากระบี่มันแรง มันก็จะดูดเท้าอยู่แล้วอะ หมัดก็ดูดอยู่แล้ว เราก็ damage สบายๆครับ
没想到中原有如此高手。
หลักๆก็แค่นี้แหละ ขออย่างเดียวคือถ้ามันไม่เข้ามาถึงตัวเราได้ก็สบายครับ เดี๋ยวก็ตายหมด อ่ะ ตีบอสจบแล้วครับ ก็เป็นการรีวิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ระเบิดลงกระบาลครับ ฮู้ ไม่ไป เห็นป่ะ แต่ถ้าเกิดเรามีพระสองก็สบายครับ โดนทีก็เต็มตลอด เพราะว่าพระบอทมันฮิวแรง ฮิวทีสี่ห้าหมื่นอ่ะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ยิงบอสให้ตกจากอะไรครับ นี่แหละ แล้วทำไมมันไม่ชาร์จ เออ ยิงมัน เออ สังเกตว่าบอสจะถึกกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ คือ ปกติถ้าเป็นโหมดเก่านี่ยิงสามทีก็ตายแล้วมั้งดินะ ขีดขีดขีด มันก็แรงอยู่ครับ เออ ธนูวิธียิงก็คือให้ชาร์จให้มันขึ้นขอบทองเห็นไหม เออ เข้าไปครับ โอ้โห แสนหนึ่งลดขีดหนึ่ง เฮ้ย อะไรวะ สร้างโล่ครับ อันนี้ต้องสร้างโล่ไม่งั้นตายแน่ น่ะ <laughs> บอทมันขึ้นมาขี่กับเราเท่ดีว่ะ ตายครับ เออ เรียบร้อย แค่นี้ครับ
可是，大闹皇族，竟然沉在了这里。
เครือข่ายไม่อาจให้กระตุกได้ อย่ากระตุกเลยครับพี่ ผมอัดงานอยู่ครับพี่ เอาเข้าไป โอเค อ่า เวลาเราผ่านเสร็จแล้วเนี่ย เราก็มาเปิดกล่องเราจะได้วิชายุทธครับ ที่ยังไม่มีนะ ตอนนี้ก็เข้ามาก็คือต้องผ่านดันพวกนี้แหละครับ วิชายุทธก็จะเป็นพวกนี้นี่ มีตำราหนังสือ skill อัศนีบาท ว้าว ได้ท่าใหม่ด้วยนะครับ เยี่ยมเลย นี่ครับ เริ่มเรียนวิชาออกอาวุธ ออกอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุดไม่ใช่แล้ว แต่ท่าอัศนีบาทท่านี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็วิชาต่างๆก็จะอยู่ที่นี่นะครับ นี่ เห็นปะบางอันน่ะ ตอน ตอนแรกที่เราเล่นมันยังไม่มีครับ ก็เราก็จะได้ท่าครบแล้วตอนนี้นะ เราก็สามารถที่จะใส่กำลังภายในหลากหลายนะครับ เดี๋ยวหมีใส่ให้ครบก่อนแล้วเดี๋ยวหมีมาทำไกลนะครับ ก็ไม่มีอะไรแค่นี้แหละครับ แต่ว่าตอนนี้เพื่อนๆอาจจะคิดว่าหกมันง่ายไงใช่ป่ะ แต่เดี๋ยวพอเจอสิบห้าไปเดี๋ยวก็รู้ครับ ตึงสิบห้าตึงจริงหมีเคยเล่นเซฟนอกจำได้ว่าสะกิดทีเดียวตายเลยอ่ะไอ้พวกกิกกี้อ่ะ อ่ะจบเรียบร้อยนะครับ ก็ขอให้คนเล่นเกม Sword of Justice อย่างมีความสุขนะครับผม ถ้าไม่ผ่านจัดบอร์ดตามหมีเลยตัวฝั่งซ้ายเนี่ยครับ ผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์.